โอเคครับผม กลับมากับ Uncle GAG ครับลุงกากเล่นเกม เราจะไปตามเก็บปืนที่ rare ที่สุดในเกมนี้นะครับผมวิธีการที่จะไปเก็บปืนนี้นะครับ มันมีขั้นตอนปวดหัวเยอะมากนะครับ โดยที่ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าอันดับแรกเลยปืนเนี่ยมันมีชื่อว่า Anguish นะครับ ซึ่งไอ้ปืน Anguish เนี่ย เวลาเราจะเปิด map ขึ้นมานะครับ มันมันจะมีเงื่อนไขในการทำโดยการที่เราจะต้องหา map นะครับให้เจอก่อน ต้องหา map ให้เจอนะครับโดยที่ map ที่เราจะต้องหาให้เจอเนี่ย มันจะมีสาม map นะครับ เดี๋ยวขออธิบายแบบให้เข้าใจง่ายอย่างนี้แล้วกัน คือตัว map เราจะต้องเปิด map นะครับ ให้เจอ map ที่มีชื่อตามนี้นะครับ map แรกเนี่ยมันจะต้องมี The Red Throne นะครับ The Red Throne ของเยชานะครับ แล้วก็ map ที่สองนะครับผม เป็น map ที่อยู่ในเนรุตนะครับ map ที่ชื่อว่า Forgotten Prison นะครับ ต้องเจอทาราธาก่อนนะครับทาราธา Refuge นะครับ เออจะต้องมี Forgotten Prison นะครับ แล้วก็ map ในโลซอมเก่านะครับ มันจะมีชื่อว่า Moral Parish หรือไม่ก็เป็น Cotton Clint นะครับ Cotton Clint แล้วก็ Moral Parish นะครับ ซึ่งซึ่งอธิบายอย่างนี้ครับ คือไอ้สาม map เนี้ย มันจะเป็น map ที่เราสามารถ reroll ได้ในโหมด Adventure นะครับ แล้วเราจะต้องไปหา map ที่ไปเจอเจ้าตัว เอ็น พี ซี นะครับ ที่ชื่อว่า Levi นะครับ คือมันจะมี map อยู่ map หนึ่งนะครับ ที่อยู่ใน Awaken King นะครับ เป็น map ที่เราเป็น map ใหม่นะ ที่เราต้อง reroll มาให้เจอนะครับ ซึ่งมันจะไปเราไปเกิดที่ Forlorn Coast นี่แหละ แต่ว่าพอเกิด Forlorn Coast เราจะต้องหา Cotton Clint นะครับ ให้เจอ แล้วมันจะมีบ้านอยู่หลังหนึ่งนะครับ บ้านหลังนั้นนะครับ บ้านหลังนั้นน่ะมันจะเป็นต้นกำเนิดของ quest นี้ ทีนี้ไอ้ quest เนี้ยมันจะต้องประกอบด้วยสองส่วนคือ map ไหนที่สามารถ reroll ได้ ซึ่งในเกมเนี้ยมันจะ reroll ได้สี่ map พอเรา reroll ได้สี่ map เนี่ย เราจะต้องเจอ เอ็น พี ซี ตัวเนี้ยในทุกๆ map หลังจากที่เรา start quest มันแล้ว เรารับ quest line มันแล้วนะครับ อันดับแรกเนี่ยพอเราเข้าบ้านครับ เราเข้าไปที่บ้านเราก็จะโดนมันบีบคอก่อนนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราจะจะเล่นให้ดูนะครับ ก่อนก่อนที่เราจะไปเล่นนะครับ อธิบายให้ละเอียดก่อนว่าเราพยายามไล่ตามหา map นี้ให้เจอโดยการ reroll นะครับ มันจะมีสี่ map ที่ reroll ได้ถูกไหมแต่ ไอ เอ็น พี ซี ตัวเนี้ยเราจะต้องไปหามันให้เจอในทุก map นั่นหมายความว่าในโลกของ Remnant นะครับ มันมีทั้งหมดหก map อีกสอง map คือ Labyrinth กับ Root Earth ซึ่ง Labyrinth กับ Root Earth ไม่สามารถ reroll ได้ งงไหมเท่ากับว่าเท่ากับว่านะครับ Labyrinth กับ Root Earth เนี่ยเราจะต้องไปเล่นในโหมดปกติ เพื่อให้ map อ่ะมันเปิด Labyrinth กับ Root Earth เล่นไปให้ถึง Root Earth นะ เราต้องเปิดสอง map นี้ขึ้นมาด้วยนะครับ นั่นหมายความว่าสอง map เนี้ยไปเปิดในการเล่นปกตินะครับแคมเปญส่วนอีกสี่ map เนี่ยไป reroll จนกว่าจะเจอนะ แล้วเงื่อนไขของมันเนี่ย มันจะกวนประสาทนิดนึงครับ คืออันดับแรกเราต้องไปเจอ เอ็น พี ซี ตัวนั้นก่อน พอเราเจอ เอ็น พี ซี ตัวนั้นเสร็จปุ๊บ เราจะถูก warp นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูตามไปในคลิปนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดรอบนี้ต้องได้นะครับ มันยากได้ยากมากเลยนะครับ การที่จะ reroll มาแล้วเจอทุก map นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ทีนี้เดี๋ยวพอเราเข้าไปใน map พอเราเริ่ม quest line ปุ๊บเนี่ย สิ่งหนึ่งนะครับ ที่ต้องจำไว้เลยคือเจ้าของ map หรือ host ที่เป็นคนไปเอาปืนอันเนี้ย ห้ามตาย ห้ามตายนะ ถ้าตายนี่คือทุกอย่างจบต้องไปหาใหม่เริ่มต้นใหม่หมดเลย ห้ามตาย เพราะนั้นวิธีการที่ดีที่สุดคือให้เลือกทุกโหมดเป็น easy ให้หมดเลย เป็นโหมดง่ายที่สุดให้หมดนะครับ แล้วก็อย่าตาย อย่าตายนะครับ ไม่ว่าจะกรณีใด ๆ ไม่ตกเหวโดนมอนตีนะครับ หรืออะไรก็แล้วแต่ อย่าตาย กินยาตายก็ไม่ได้ ห้ามตายนะครับ พอเราวิ่งไปในแต่ละ quest ในแต่ละ map ที่เรา reroll แล้วอะครับ คือเราไปเจอตัวมันก่อน พอ start quest ปุ๊บเราไปทีละ map นึกภาพออกใช่ไหมไอ้ map ที่ reroll อะเราจะไปเจอมันใน map ตามชื่อที่ผมบอกนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่า map ที่มัน reroll ไม่ได้นะครับ อย่าง Labyrinth นะครับ หรือว่าเป็น map อ่า Root Earth อันเนี้ยต้องไปเล่นแคมเปญเพื่อเปิดสอง map นี้มา แล้วผมแนะนำนะ ไปฆ่าบอสไปวิ่งมันให้เรียบร้อยก่อนก่อนที่จะเริ่ม quest เพื่อให้เราไม่ตาย อะไรที่คิดว่าจะขวางทางเราฆ่ามันก่อนให้หมดนะครับบอสหรืออะไรพวกนี้ลูกน้องไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะเราเล่นโหมดง่ายนะครับก็เนี่ยเดี๋ยวเราจะเริ่ม quest กันนะครับจะดูตามไปตอนเนี้ยนะครับ ผมมาใน map ของเพื่อนนะครับ ซึ่งเพื่อนเนี่ยไปหมุนจนเจอมาครบแล้วนะครับ reroll มาจนครบแล้ว แล้วก็ไปเล่นเอ่อเนื้อเรื่องจนสามารถเจอเอ่อ Labyrinth กับ Root Earth เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะไปเริ่ม quest line กันนะครับไปตอนนี้เราเริ่มที่ map เอ่อ One Two King ใช่ไหมเนนแล้วก็เราต้องไป Cotton Clinch ถูกไหมเรามาที่ Cotton Clinch นะครับ
ใช่ครับ ปึ๊บ
ถ้าดูมุมขวาบน เพราะนั้นตอนนี้สิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องไปบ้านนั้นนะครับ เราต้องไปบ้านนั้นไปเนนนำไปเลย นี่พอเรามา One Two King นะครับ เราก็จะมาต้องหาบ้านหลังนี้นะจำบ้านหลังนี้ไว้เลยนะเนี่ยเราต้องหา Cotton Clinch ให้เจอนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยบ้านหลังนี้คือจุดเริ่มต้นของ quest ดังนั้นถ้าเรารับ quest แล้วห้ามตายเพื่อนห้ามตายนะครับ
โอเคพร้อมแล้วพี่
วิธีรับ quest ก็คือพร้อมแล้ว วิธีก็คือเราจะต้องขึ้นไปนะครับ แล้วเราจะไปเจอ
อยู่ห้องนี้
ตาแก่ตรงตรงนี้ตรงนี้ เนี่ย พอเข้าไปปุ๊บ มันจะโดนบีบคอครับ เนี่ย เจ้าของ quest จะโดนบีบคออย่างนี้นะครับ เสร็จปุ๊บ มันจะ warp เรา เนี่ยครับ พอเราเรา warp ออกมาข้างนอกเนี่ย ให้เรากินยาตายเลย
กินยา
ให้เรากินยาตายเลยนะครับ เราไม่เข้าใจเหตุผลของคนทำ แล้วก็ยังไม่เข้าใจความหมาย แต่รู้ว่ามันทำยาก เนี่ยครับ เราจะถูก warp มาที่นี่ครับ มาที่ เหมือนกับมันเป็นมันเป็น One True King ที่ล่มสลายครับ แล้วมันก็จะมี item อันหนึ่งให้เก็บนะครับ มันเป็นแหวน Crimson Dreamstone นะครับ อันนี้ผมเก็บไปแล้วนะครับ โอเค ตามนี้ครับผม พอเรากลับมาบอร์ดสิบสามครับ สิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องวิ่งไปที่ประตูที่ตอนแรกนะครับ ที่ฟอร์ดพาเราไปนะครับ
เจอกับฟอร์ด
เนี่ย เอ็น พี ซี ตัวเนี้ย เนี่ย ไอตัวนี้แหละ มันจะอย่างนี้นะครับ ไอตัวเนี้ยมันจะโผล่ทุกทุกทุกฉาก เราต้องหามันให้เจอในทุกฉากนะครับ อันนี้คือจุดสำคัญ เข้าไปคุยเลย
โอเค
เนี่ยครับ
แฟลชแบ็กที่คุยเลย
เนี่ยนะครับ พอคุยเสร็จ เนี่ย มันก็จะแบบให้เราตื่นนะครับ เนี่ย นี่นี่ไปแล้วหนึ่ง map แล้วนะ นี่ผมมาเยชาฮะ ซึ่ง
ห้ามตกห้ามตายห้ามใดๆทั้งสิ้น
เย เออหมายถึงเจ้าตัวเจ้าของนะ ตัวเจ้าของ quest ห้ามตาย
ลุ้นกันว่าจะเจอ
เออ นี่เราทำตามพยายามทำ
เย้
นี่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  คุยเลยคุยเลย เข้าไปคุยเลย
You are knocking on the door of reality. But from which side?
ประตู
The Paxotec still hasn't figured it out.
ประตูความเป็นจริง แต่คอจากด้าน ไหน พาสเทคก็ยังคงค้นหาคำตอบ
Wake up!
เนี่ย wake up มันให้เราตื่น มันเหมือนเราอยู่ในความฝันครับ
Wake up!
เพราะว่าถ้าเราตายในความฝันเราก็ตื่นไง
อันนี้คือ ใช่ เนี่ย อันนี้ไปสอง map แล้วนะครับ ทีนี้เราก็ต้องไปหามันนะครับ มันอยู่ทุก
เนี่ยเจอแล้ว
map นี่แค่นี้เลยครับ
I see a hero with a thousand faces
เสียวตก
อย่าตายนะเว้ย
and myriad deaths.
เสียวมาก
อืม มันเหมือนเราอยู่ในความฝันนะ ของแดรนหรืออะไรสักอย่าง
I see you watching me. What do you see? Who's watching you?
Wake up Wake up อีกว่า
You can't shoot and dodge away from all your problems, you know.
ใช่น่าจะบอกให้เราเลยครับ
เล่นนะตื่นเต้นไปด้วยเลยนะ quest นี้
It will end before it begins.
ลุ้นไงพี่
อืม ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ มันทำยากจริงนะ quest เนี่ยผมแทบจะถอดใจเลย Wake up อีกแล้วเหรอ
เงื่อนเงื่อนไขคือห้ามตายไงก็เลยแบบทำยาก
โอเค ทีนี้ก็ได้สาม map แล้วนะครับ เนรุตนะครับ ต้องจำ map ด้วยนะ Forgotten Prison นะครับ
นี่ไง
นี่ สังเกตมุมขวาบนนะครับ มุมขวาบนมันจะเป็น map ที่ผมบอกหมดเลยนะครับ อันนี้เป็น Forgotten Prison คุยเลย
Oh, you're getting warmer.
เนี่ยไล่ทีละ map เลยนะครับ เห็นไหมมันอยู่ทุก
Don't disturb the silence.
map นะครับ
Live and die, live and die,
มันเหมือนอยู่ในความฝันนะเนาะ
again and
ใช่
แล้วแล้วก็ให้เราตื่น
again, until the end.
ถึงห้ามตายไงถ้าตายคือตื่นจากความฝัน
ใช่
Oh, you can run from the enemy within.
ก็อาจจะเป็นอย่าง นั้น ตอนนี้ก็ คือ
Hell will go dark before the light returns.
ห้ามตายนะครับ แต่เนี้ย ข้อดีคือเพื่อนผมเคลียร์ทางไว้หมดแล้วนะครับ ตรงไหนที่มันน่าจะมีบอส ก็เคลียร์บอสไปก่อน เราจะได้วิ่งมาหาแค่ตัวนี้อย่างเดียว เพราะไม่งั้นถ้าเราต้องไปสู้กับบอสมันมีโอกาสสูงที่จะตาย
Wake up!
เรียบร้อย wake up อีกแล้ว
Wake up!
เราเป็นคนตามเราก็กระเด็นเฉยๆนะครับ ไม่ได้คุยอะไร wake up อันนี้เนรุตไปแล้วนะครับ เยชา Labyrinth เนรุตไปหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ เล่น easy นะครับ เล่น easy เพื่อที่เราจะได้เคลียร์มันได้ง่ายนะครับ เพราะมันไม่สนว่าจะต้องเล่นเลเวลไหนนะครับผม ตอนนี้มีอย่างเดียวคือเล่นให้ผ่านอย่างเดียวนะครับ
อันนี้
easy หรืออะไรก็ได้นะครับ ตอนนี้ทางรถไฟเราเคลียร์ไว้แล้วนะครับ ก็ ไม่น่ามีประเด็น นี่เป็นเหตุผลที่ทำไมเราถึงต้องเล่นในเรื่องนะครับ เพราะว่า Root Earth ไม่สามารถ reroll เพื่อหา map Ancient Wasteland ตัวนี้ได้นะครับ เราเลยต้องเล่นเนื้อเรื่องมานะครับ กับ Labyrinth สองอันนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเล่นให้เคลียร์มาให้ถึง Root Earth เอาแค่นี้พอไม่ต้องเจอไม่ต้องเจอบอสนะ
They taste you. They're coming for you. You will watch as she devours all.
เอาแล้ววะ
Ah, how quickly it all falls to ash.
พี่เสียวหลัง ผมหันหลังตลอดนะเนี่ย
เฮ้ย กูคุ้มกันให้
He realize it is
<chuckles> เสียว
เราอยู่ checkpoint ไม่มีอะไรมาหรอก มาเดี๋ยวกูยิงเอง
หมา
มาเดี๋ยวกูยิงเองไม่ต้องห่วง
ตัวพี่ยิงไม่ทัน
Would you go?
มีมีกูมีท่าท่า
You're almost there.
เอ ลี อยู่
Wake up!
โอเคพี่คุยมันเลย
โอเค wake up แล้ว
Wake up!
โอเค
นั่ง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 
โอเคจะหมดแล้วนะครับ
อย่าช้าอย่าช้าอย่าช้า
ตอนนี้ ตอนนี้จะหมดแล้วนะครับ อืม
มันอยู่ตรงนี้ นะเสียวเสียวเสียว
ตรงไหนตรงไหน
เดี๋ยวนะ ตรงนี้พี่ตรงนี้ นี่
โอ้ เจอเลย
I want to wake up. No, no, I want to wake up.
อยากจะตื่น
I want to wake up!
อยากจะตื่นแล้วเกิน
Is this some kind of joke?
สติแตกไปแล้วเว้ย
น่าสงสารนะ
We're the same.
น่าสงสารเขานะครับ
You and I.
เราเหมือนกัน เหมือนกันตรง ไหน
Are you dead? Or just dreaming?
เราฝันเหมือนกันไงเราอยู่ในฝันเหมือนกัน
อืม
Are you dreaming?
เหมือนเข้ามาในโลกแห่งความฝัน
Or just dead?
อืม
เพื่อเอา เอาของ
We're all mad here.
พวกเราบ้าไปหมดแล้ว
Wake up!
โอเคได้ของเต็ม
ได้ว่ะ
Wake up!
เรียบร้อย คราวนี้ต้องใช้ละ
ได้แล้วครับ ได้แล้วครับ ไอ้เม็ดนี้แหละที่ตามหากันมา ความยากของมันคือแบบนี้เลยครับ สุดยอดมากเนน ยกนิ้วให้เลย
คือต้องต้องเอาไว้ช่องใช้งานเสร็จปุ๊บกดใช้
เทเทเทกดคนเดียวใช่ไหม แล้วเราจะมานั่งที่ชายทะเล โลกแม่งกลับหัวหมดเลยว่ะ Forgotten Now เหมือนตอนที่ไปเอา Void Heart เลยอ่ะ มันว้ามาอีกโลกหนึ่ง
อืม เป็นโลกในความฝันพี่
สุดยอด
เขายังอยู่ในความฝันอยู่
นี่คือโลกแห่งความฝัน
ไอเทมอันนี้พี่เก็บได้นะพี่เก็บเลย
นี่พยายาม เออ เก็บเดแต่ว่าพยายามจะดูว่า
พี่พี่มาเก็บเลย
ให้ดูให้ดูฉากสวยๆก่อน นี่ครับ Occult Vessel สิ่งนี้เลยครับ Occult Vessel ที่เราอยากได้นะครับผม นี่มันมานั่งอยู่ในโลกแห่งความฝัน สวยมากครับ ฉากนี้สวยมาก
อืมสงสารมันนะพูดถึงอ่ะ
อืม เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ก็คือ อันนี้นะครับ เนี่ย Dran Dreams นะครับ อันนี้คือที่เราตามหามานะครับ มันเป็นความฝันของแดของ Dran นะครับ เนาะ ซึ่งสิ่งนี้จะต้องวิ่งเข้าหาในความฝันตามแมปต่างๆ หาผู้ชายคนเมื่อกี้ให้เจอนะครับ เสร็จแล้วพอเราใช้เสร็จอะเราก็จะได้สิ่งนี้มาครับ Occult Vessel นะครับ นี่แหละมันเป็น crafting material นะครับ มันจะเป็นแบบลูกลูกบาศก์นะครับ ลูกบาศก์หัวแหลมแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าเราต้องเอาตรงนี้ไปไปไปทำนะครับ ไปตี ฉากสวยจริงๆนะ
ใช่ลาก่อนด็อกเตอร์
นี่เลยครับ
Hey, you're back.
นี่ครับ
Come on, what you got?
นี่ครับ Anguish ปืนที่หายากที่สุดใน DLC นี้นะครับ บอกอย่างนี้เลย
ในเกม
ได้มันมาแล้วครับ ทีนี้ไปดูประสิทธิภาพของ Anguish กันนะครับ ผมจะลองใช้มันนะครับ แล้วก็จะอัปเกรดนะครับผม ตอนนี้ผมอัพมาเต็มแล้ว มันมี ห้า นัดนะครับ ปกติจะเป็นลูกซองนะครับ ถ้าโดยพื้นฐานแล้วมันจะเป็นลูกซองฮะ ดี พี เอส ก็ตอนนี้ผมยังไม่ได้บิวเยอะมากนะครับ ก็ ดี พี เอส ก็ไม่ได้แย่นะครับ เดี๋ยวลองลองดูนะครับ ถ้าใช้ skill Hunter ก็ ดี พี เอส ได้ถึง สามพัน นะครับ ก็ถือว่าไม่เลวเลยนะครับ เนี่ยขึ้น สองสามพัน เลยนะครับ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราใช้ mod นะครับผม มันจะเป็นหนามแบบนี้ แล้วมันจะระเบิดนะครับ หนามยิงออกไปแล้วมันจะระเบิดด้วย หนามนี่ยิงเพลินเลยนะครับ
ปืนดีอยู่พี่
หนามเนี่ยมันจะ เออ นี่เรายิงเพื่อเก็บมอดนะครับ เราดูว่าพอเป็นปืนหนามแล้วเนี่ย เราจะใช้ได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ
เวลาใช้หมดกระสุนไม่ไม่หมดเลยนะ
กระสุนไม่หมดนะครับ
เพราะมันใช้พลังหมด มันใช้พลังของหมด
มันใช้จนจนพลังของมอดหมดนะครับ ไม่ต้องใช้กระสุน ผมว่า
เพราะฉะนั้นบิวบิวเพิ่มระยะเวลาหมดอะจะดี
ใช่ คือถ้ามีเพิ่มเพิ่มเวลาหมดได้จะดีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับปืน Anguish อันนี้นะครับผม ตามนั้นเลยครับผม วิธีการได้มาก็ยากนิดนึงนะครับ โอเคครับผม